สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วแต่ละคนอยู่สถาบันไหนบ้างฮะ
อินทราครับผมฉายาผมก็คือรูแปง39ครับ
39 คือ
39คือสายรถเมล์ครับผม
ช่างจะแบ่งกันตามสายรถเมล์ครับ คนนั้นสายไหนสายไหนเพราะว่าเขากลับบ้านคนเดียวไม่ได้กลับบ้านคนเดียวอันตราย
ระหว่างทางคือสมรภูมิ แล้วนี่คุณเรียนอะไรฮะในเรื่อง
จริงๆอ่ะคือประชาชื่นนะฮะ ในหนังเราเล่าว่าเป็นเทคโนโลยีประชาชน
บางสถาบันใช้ชื่อจริงได้เลย บางสถาบันบิดหน่อยแล้วเด็กบ้านก็คืออย่างที่เข้าใจกัน
ครับ
ใช่ครับบ้านก็คือไม่ได้เรียนไม่มีโรงเรียนไม่มีอะไร เราจะเล่นหมดเลยคืออย่างช่างเขาก็จะมีแบบเรื่องของสถาบันของผม
มี division ของเขา
ถ้าอย่างนี้คนนี้ก็เจ๋งสุดดีเด็กบ้านเพราะว่า
ตัว ตัวเนี้ยแสบ
ศัตรูรอบทิศ
แต่เหมือนมึงกับกูจะดวงชง
ก่อนที่จะมาเป็น 4 Kings story ในการเดินทางของภาพยนตร์เรื่องนี้ 8 ปีเลยครับ
ก็เริ่มจากการ research ข้อมูลก่อนเลยครับเรื่องนี้ครับมันตัวละครหรือว่าเรื่องราวทุกที่เขายังมีตัวตนอยู่จริงเรียกว่าการที่จะเราเอาชื่อหรือสถาบันเขามาอย่างเงี้ยมันต้องมีการซื้อใจอ่ะพี่ในวงการนี้ซื้อใจกันมันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเสร็จปุ๊บพอปลด2 ปีมาปุ๊บก็ขายครับเริ่มขาย ซึ่งหนังแนวนี้มันก็ยากนะพี่ครับ
มัน sensitive มันสุ่มเสี่ยงในการจะเล่าเรื่องถูกไหมพี่
ใช่ครับพี่
แสดงว่าอย่างที่พี่บอกไปว่านักแสดงทุกคนสมมติ 4 ท่านนี้ที่ยืนอยู่ปัจจุบันนี้ที่รับบทกันเนี่ยมีตัวตนจริงๆใช่ไหมฮะ
บิดาอินทราเสียไปแล้วครับ
ส่วนของภูมิฮะ
ยังอยู่ครับผม
ที่รู้ว่ายังเฉย
ของผมก็อยู่ครับแต่เหมือนพี่โอเขาจะเหมือนช่วงนี้ของชีวิตพี่โอก็จะอยู่กับครอบครัวไม่ได้ จะเห็นน้อยครั้งมากที่พี่โอมาออกสื่ออะไรเงี้ย
ได้ศึกษาไหมว่าจุดเริ่มต้นของการตีกันน่ะมันมาจากอะไร
หาคำตอบไม่เจอเหมือนกันแต่คือมันคงมาจากพฤติกรรมแล้วก็คือช่วงเวลาของความเป็นวัยรุ่นน่ะ16 ถึง 20 ต้นๆมันคือคะนองความห้าวความอะไรเงี้ยเขาอาจจะใช้ฮอร์โมนทางนั้นไม่ถูกต้องเลยมาลงทางนี้แล้วยิ่งเป็นยุคสมัย 90 ด้วยนะพี่กิจกรรมอะไรยามว่างก็ไม่ได้มีเยอะขนาดเนี้ย
ในความรู้สึกของการเป็นนักแสดงคิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันเป็นยังไงบ้างอะ
ภาพยนตร์เนี่ยมันทำหน้าที่ในการบันทึก ยุคสมัยส่วนหนึ่งของมันนอกจากความบันเทิงแล้วมันควรจะนำเรื่องที่มัน จะจริงหรือไม่จริงแต่ว่าควรจะเล่าในทุกเรื่องฝรั่งทำราชายาเสพติดได้ แล้วทำไมเราทำเด็กช่างตีกันไม่ได้ทั้งที่เราก็เห็นอยู่แล้วความตั้งใจของคนทำเขาไม่ได้ทำตั้งใจให้คนแบบสนับสนุนให้ออกมาตีกันอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเราอยากทำงานตรงนี้มาเพื่ออยากจะสะท้อนให้คนได้เห็นถึงมุมมองมุมหนึ่งหรือส่วนลึกที่มันเกิดขึ้น ในสังคมตรงนั้นนะฮะให้คนได้คุณเลือกได้นะว่าคุณอยากจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าให้มันอย่างน้อยก็ได้ยกระดับจิตใจหรืออะไรให้คิดให้คนได้คุณเลือกได้นะว่าคุณอยากจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
เด็กยุคนี้ที่เป็น target ของหนังเราอะผมเชื่อว่าคนดูตอนนี้ฉลาดมากๆไม่ได้บอกว่าคนดูสมัยก่อนไม่ฉลาดแต่เรากำลังบอกว่าเด็กยุคนี้ที่เป็น target ของหนังเราอะ เขาแยกแยะได้อยู่แล้วว่าเขาไปดูภาพยนตร์
ดีไม่ดีมันเป็นตัวอย่างในเชิงของภาพให้เห็นออกมาให้เห็นเลยด้วยซ้ำว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะเหมือนเราจำลองสิ่งที่เกิดขึ้นมาให้ดูเลยมันผมว่ามันจะเห็นภาพได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำอะผมรู้สึกอย่างนั้นนะฮะ
คิดว่าปัญหาเนี่ยวันหนึ่ง ทางออกมันจะอยู่ตรงไหนพี่
ว่าทุกคนมันต้องช่วยกันฮะแต่สิ่งที่มันจะแก้ไขได้ดีที่สุดคือสถาบันครอบครัวครับมันต้องเริ่มมาจากครอบครัวก่อนเลยครับ
จริงๆแล้วฝรั่ง เมืองนอกเขาไม่เข้าใจนะได้เงินตีแล้วได้เงินเหรอสร้างชื่อแล้วได้เงินได้เป็นหัวหน้าแก๊งเหรอเปล่า ไม่มีใครเข้าใจครับซึ่งนั่นคือเหตุผลว่า ในเมื่อมันไม่ได้อะไรแล้วทำไมถึงตีกัน นั่นคือผมคิดว่ามันคำตอบมันคืออยู่ที่ฮอร์โมนและการสืบทอดของกลุ่มแต่ถามว่าแก้ยังไงผมก็ตอบไม่ได้ผมก็ใช้คำตอบของพุทธแล้วกันครับถ้าสถาบันครอบครัวอบอุ่น น่าจะช่วยได้
กูเชื่อนะเว้ย ว่าทุกคน ต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้อยู่ที่ว่ามึงอ่ะจะแสดงออกมาแบบไหนแค่นั้นเอง
หากเองคิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายอยากให้คิดทบทวนดูก่อน
ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมวันที่9 ธันวาคมนะครับผมกับภาพยนตร์เรื่อง
ธันวาคม
4 Kings นะฮะเข้าไปดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะที่ให้เกียรติพูดคุยในรายการของเรานะครับผมสำหรับผู้กำกับและนักแสดงนะฮะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับฝากเพลงใหม่ผมด้วยนะฮะ
ครับผม
มี3เพลงนะครับ
มี3เพลงแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงกับไททศมิตรซึ่งเราทำเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะครับอยากให้ฝากทุกคน
ชื่อเพลงว่า
นักเลงเก่าเว้ย
เจ๋งไม่ใช่เหรอ
เสียงปืนดังพวกมึงก็เวอร์ปังปังปังพวกตีกันเหรอคิดหน่อยพ่อหนุ่มอย่าเสลอ
ทำเป็นเจ๋อ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29